ด้วยงบประมาณการตลาดที่จำกัด แล้วลูกค้าจะรู้จักธุรกิจของเราบนโลกออนไลน์ได้อย่างไร โฆษณาบนโซเชียลมีเดียก็จำกัดเฉพาะผู้ใช้แพลตฟอร์มนั้นๆ ไหนจะมีการปิดกั้นการมองเห็นอีก การแข่งขันที่มากขึ้นของผู้ลงโฆษณาทำให้ธุรกิจของคุณได้ผลลัพธ์น้อยกว่าที่ต้องการ ถ้ามีต้นทุนมากก็สามารถซื้อพื้นที่โฆษณาผ่านเอเจนซี่เพื่อโฆษณาระดับชาติ หรือระดับสากลได้เลย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เอื้อมไม่ถึง แต่อะไรๆก็เปลี่ยนไปแล้ว เพราะ SOLV ได้ออกแบบแพลตฟอร์มที่ช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น แม้มีงบที่จำกัด เพียงอัปโหลดโฆษณาของคุณ เลือกพื้นที่ที่ต้องการ กำหนดงบประมาณและจำนวนคนที่ต้องการให้เห็นโฆษณา และกดปุ่ม Broadcast เพียงเท่านี้โฆษณาของคุณก็จะปรากฏบนเว็บไซต์ เกม หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ใครก็ตามที่ใช้สมาร์ทโฟนในพื้นที่ก็สามารถมองเห็นได้ ไม่ถูกจำกัดอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนั้นๆ อีกต่อไป แต่เดิม SOLV ใช้ในหน่วยงานราชการ ทั้งในยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย เพื่อเข้าถึงผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วและมากที่สุด ปัจจุบันมีการใช้งาน SOLV ในหลากหลายธุรกิจ เช่น ธุรกิจตัวแทนประกันภัย การตลาดแบบเครือข่าย แคมเปญหาเสียง และอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อคุณได้โดยตรง ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ ไม่มีต้นทุนแฝงอื่นๆ จะลงทุนเท่าไหร่เมื่อใดก็ได้ที่คุณต้องการ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ